ปล่อย ปล่อยตัวมาแล้วครับตลาดยางเดิมสามรอบสนาม ผ่านธงตามหมากรุกห้าคันบ่มีพลาดนอกจากจะแพ้ภัยตัวเก่า
ครับ ห้ามลดแดง
สิบสองรอบสนามนะครับเป็นรถโปรโอเพ่นนะครับ ปล่อย ปล่อยตัวมาแล้วครับตลาดยางเดิมสามรอบสนาม หนึ่งถึงห้าขึ้นโพเดียม มีห้าคัน
แสดงว่าได้ได้ทุกคัน
ถ้าไม่หลุด ถ้าบรรลุ ถ้าผ่านธงตามหมากรุกห้าคันบ่มีพลาดนอกจากจะแพ้ภัยตัวเก่า
ครับ ห้ามลดแดง
สู้เข้าก็ยังได้รางวัลอยู่นะครับหนึ่งถึงห้า
ครับ
คะแนนผ่านธงตามหมากรุก รุ่นต่อไปครับซุปเปอร์คัพบางลงเคขวัญใจไม่ติดหนึ่งในห้ามัดรวมนะครับ รุ่นมาแล้วใจนะครับก็ติดสตาร์ทได้เลยนะครับ ซุปเปอร์คัพบางซุปเปอร์คัพบวกบังลมบวกเคเอ็กบวก ขวัญใจไม่ติดหนึ่งในห้านะครับ สามรอบสนามนะครับ ตลาดยางเดิม รอบที่หนึ่งผ่านไปนะครับตลาดยางเดิม อันดับที่หนึ่งทิ้งห่างเลยนะครับ สองสามนี่ ไล่กันมานะครับรู้สึกคันที่สามนี่พ่นยายุงด้วยนะครับ เรื่องต่อไปครับซุปเปอร์คัพบางลงเค ขวัญใจไม่ติดหนึ่งในห้านะครับ เข้าเกตสตาร์ทได้เลยนะครับ ซุปเปอร์คัพบังลมบวกเทลเอ็ก บวกขวัญใจไม่ติดหนึ่งในห้าทุกรุ่นนะครับวัดรวมเลยนะครับรุ่นนี้เข้าเกตสตาร์ทได้เลยนะครับ สามรอบการแข่งขันนะครับ ทาง สามนะครับตอนนี้ ตลาดยางเดิมรถจ่ายกาดดีๆของเรานี่นะครับ เอามาขี่กัน หนึ่งถึงห้า รุ่นต่อไปนะครับ ก็ตาบัตนะครับ ซุปเปอร์คัพ บังลมเอ็ก สนใจไม่ติดหนึ่งนะฮะครับ เรียนเชิญนำรถเข้าเก็บสตาร์ทได้เลยครับ รุ่นการแข่งขันของเรานะครับยังมีเหลืออยู่นะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับความมันอยู่ที่รุ่นสุดท้ายนะครับรถสูตร เอ็ม เอ็กซ์ ทู Open นะครับ ฮีทที่สอง ซุปเปอร์คัพบวกบังลมบวกเคเอสสนใจนะครับเข้าเก็บสตาร์ทได้เลยนะครับ เอาละรุ่น ยางเดิมนะครับตอนนี้ ผ่าน ธงตามหมากรุกที่เรียบร้อยนะครับ อันดับหนึ่งถึงห้า
ดอยเต่าบะเดียวเจริญซอเบียหาเงินมุนยกน้ำมูลจ่อย ทางการค้ำจุนพัฒนาทำให้ไทยนาน้ำท่าแสนสบายหน